สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมบู๊ วิศรุตนักข่าวมืออาชีพเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับผมกับรายการโหนทวิตเพราะเรื่องชาวบ้านคืองานของเราไม่ว่าจะแฮชแท็กนั้นแฮชแท็กนี้แฮชแท็กโน้นแฮชแท็กไหนถ้าติดเทรนด์เราจะเอามาคุยมาขยี้ขยำป้อนข้อมูลคุณภาพให้คุณผู้ฟังครับ เฮ้ย ป้อนข้อมูลคุณภาพให้กับคุณผู้ชมครับ มาประเด็นแรกกันก่อนวันนี้นะฮะแฮชแท็กแรกเด็ก16ฝ่าไฟแดงชนคนตายโดยเหตุการณ์คร่าวๆนะฮะน้องคนนี้เนี่ยเขาขับรถฮารู BMW ฝ่าไฟแดงไปพุ่งชนหนุ่มบัณฑิตวิศวะวัย24 ปีนะครับเสียชีวิตผ่านไป4 เดือนแล้วตอนนี้ชาวเน็ตสังเกตได้ว่าผู้ก่อเหตุยังใช้ชีวิตปกติผู้ก่อเหตุยังลงอินสตาแกรมโชว์ประกาศนียบัตรติดทีมชาตินักกีฬาเทนนิสทีมชาติไทยอายุไม่เกิน16 ปี เรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนที่ขับรถชนคนตายยังไปติดทีมชาติได้เราลองไปดูคอมเมนต์ของชาวเน็ตจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างครับหมอแลบแพนด้าบอกทำไมเคสนี้ต้องจัดเพราะตอนไปขึ้นศาลเจอหน้าพ่อแม่คนตายไม่เคารพไม่ไหว้เด็ก16ทำไงรู้ไหมฮะทำไงรู้ไหมฮะนี่ทำงี้ฮะ ไอ้เหี้ย ไขว่ห้างนั่งไขว่ห้างนี่แล้วทำไงฮะกระดิกนิ้วเท้าอย่างนี้ นี่ทำงี้อย่างนี้ทุเรศทุลังอะคุณอะ ด่าใครวะเนี่ยมันก็ด่าตัวเอง นั่งกระดิกนิ้วเท้าได้ไงนะฮะมารยาทกาลเทศะไม่มีนี่ ตรงนี้ฮะพี่หนุ่มบอกจะมีน้ำใจนักกีฬาได้ไงวะในเมื่อน้ำใจความเป็นคนยังไม่มีได้ข่าวว่าเจอพ่อแม่คนตายมึงยังไม่ไหว้เขาเลยเจอพ่อแม่คนตายที่ศาลไม่ไหว้ไม่มองหน้าแถมนั่งไขว่ห้างไขว่นางกระดิกเท้าดิกๆไอเด็กเหี้ย อันนี้ เลสเกลเขาบอกมานะฮะผมไม่ได้พูดเองนะฮะ ตอนนี้สมาคมเคลื่อนไหวแล้วนะฮะเด็ก16ชนคนตายขอถอนตัวถอนตัวไม่พอต้องติดคุกด้วยทำผิดก็ต้องชดใช้อ่ะเรื่องนี้ก็ไปลุ้นกันต่อว่ากฎหมายเจ้าหน้าที่จะได้เรื่องได้ราวแค่ไหนกับเรื่องราวของน้องเด็ก16ขับรถบัณฑิตวิศวะ เสียชีวิตนะครับ มาต่อกันในแฮชแท็กที่2วันนี้เลือดกรุ๊ปบี
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
แต่งไว้ฟังเองนะฮะเพื่อนๆก็บอกเฮ้ยโอ้โหเพลงนี้มันดีนะมันไม่ปล่อยวะไม่ปล่อยสักทีสุดท้ายปล่อยแล้วเนี่ยฮอตฮิตติดกระแสนะฮะหลายๆท่านในโซเชียลมีเดียก็เอาเพลงนี้มาเล่นมา cover มาร้องกันนะฮะดังจนถึงขั้นจากเป็นยูทูบเบอร์สายกินนะฮะต้องไปออกรายการ T-Pop Stage มาดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆชาวเน็ตกันฮะว่าไงบ้างนะฮะตอนแรกชีเอิร์กนะไม่ยอมปล่อยไม่ถ่าย MV เพื่อนงง produce ก็งงสไตล์ว่าเก็บไว้ฟังเองพอยอมปล่อยแล้วปังรู้งี้ปล่อยนานแล้วลุ้นมากเลยกลัวแม่จะหลุดขำ lip sync แต่หอบลุ้นไม่ไหวแล้วตัวมารดา lip sync แต่ก็หอบคุณไม่ได้ออกเสียงมาจริงแต่ว่า acting action สู้กับอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เหนื่อยเหมือนกันนี่คอมเมนต์นี้ฮะถ้าจบคืออีทมารูอวย อะไรวะรู้ไหมอีทมารูอวยคืออะไร
อีทมารุอ้วย
อีทมารูอวยมันคือคำของเขาเหรอ
มันคือชื่อรายการ
อ๋อชื่อรายการเขา ไอ้เฮีย ทำไมไม่ทำการบ้านมาเลย ถ้าจบคืออีทมารูอ้วยสไตล์เวอร์โบกมือนิดๆหอบหน่อยๆเลิศอะแกซิงเกิลหน้าขอเพลงเลือดกรุ๊ปโอแล้วก็ต่อด้วยเลือดกรุ๊ป A แล้วก็เลือดกรุ๊ป AB
อัลบั้มสายโลหิต
<laughs> ในฐานะที่เป็นศิลปินเป็นนักร้องนักดนตรีคนหนึ่งเจอข่าวนี้ไปแล้วผมรู้สึกหดหู่มากมันคือข่าวอะไรคุณรู้ไหมคุณรู้ไหมมันคือข่าวเงี้
แม่งเอ้ยกูเกลียดจริงด้วยแม่งเอ้ย
แฮชแท็กโจอี้ภูวสิทธิ์โยนเงินคุณเป็นไรทำไมต้องโยน เข้าใจนะคุณอาจจะแบบว่าเฮ้ยจะเอาเงินให้น้องอาจจะไม่เห็นแต่ทำไมต้องถึงขั้นทำอะไรอย่างนั้นอ่ะเอามานี่
ไม่ได้เรียนนะพี่
ไม่เป็นไรส่งมาเพราะกูจะโยนใหม่ <laughs> ต้องมานั่งเรียงเลยเฮีย เฮ้ยเหนื่อยเลยเฮียทำไมคุณต้องโยนเงินให้น้องเรามาดูคอมเมนต์ของเขากันว่าชาวเน็ตเขาว่าไงบ้างนะฮะมึงกูโกรธมากมึงทำแบบนี้ได้ไงมึงคิดว่ามีเงินแล้วจะทำอะไรก็ได้เหรอมึงไม่เห็นสายตานั้นไหมเหมือนอี้กำลังโกรธแต่เก็บอาการนะกูสงสารลูกกูชิบหายเลยถ้ากูอยู่ใกล้นะกูจิกหัวมาแล้วว่าเป็นไงคะเฮียเห็นในคลิปนะฮะคนนับเงินกับคนปาคนละคนกันนะคะคนนับเงินเหมือนเขาจะยื่นให้ดีๆแต่คนปามาแย่งจากมือและปาใส่ศิลปินประเด็นคือเงินคนอื่นแล้วด้วยมาแย่งมาปาทำไมไอ้แย่งเงินคนอื่นด้วยคอมเมนต์จากนี่พี่ๆ Tattoo Color นะฮะระวังเอาแบงค์ปาใส่หน้านักดนตรีระวังจะโดนเหรียญปาลงไปทอนนะครับนี่แอดเดมนะฮะแอดเดมเนี่ยคุณดิมนะฮะเนี่ยเพลงจบแล้วโจอี้ก็ยังพูดอย่างสุภาพว่ามนุษย์เราควรให้เกียรติกันและกันนะฮะคนในร้านกรี๊ดสนั่นนะฮะโจอี้เก็บอารมณ์ได้เก่งจริงๆเป็นคนอื่นคงลงเวทีไปแล้วเป็นผมก็คงลงเวทีไปฮะ
ลงไปที่กลับบ้านนะพี่
ลงไปตบหน้าแม่งนี่แหละ อ่ะประเด็นสุดท้ายของวันวันนี้ผมว่าเรามาอัปเดตคำวัยรุ่นคำศัพท์ใหม่ๆกันดีกว่าแฮชแท็กนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราก็ได้ยินกันมาอยู่นานหลายๆเรื่องนะฮะแต่มาประเด็นฮอตๆตอนนี้ก็เป็นแฮชแท็กน่าจะเป็นเรื่องของครูบาและพระชื่อดังด้วย วันนี้เรามาทิ้งท้ายกันด้วยการเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ดีกว่าคำศัพท์ใหม่ของวันนี้ผมขอเสนอ3คำครับตอกเสาเข็มถวายบัวฉันบวบตอกเสาเข็มจริงๆมันมีศัพท์เซตมันมีคำศัพท์ย่อยมาอีกของตอกเสาเข็มนะเป็นนั่งเทียนนั่งเทียนคืออะไรนั่งเทียนคือแบบนุ่มนวลละมุนละไมส่วนตอกเสาเข็มเนี่ยคือแบบดุดันขย่มไม่ยั้งขึ้นสุดลงสุดขึ้นสุดลงสุดดุดันขย่มไม่ยั้งมันก็น่าจะขย่มอะไรอยู่บนอะไรสักอย่างเป็นการตอกเสาเข็ม ถวายบัวเนี่ยใหม่มากจริงๆแล้วสำหรับบางท่านอาจจะไม่ทราบแต่บางท่านก็อาจจะทราบอยู่แล้วนะแต่ผมไม่ทราบผมต้องให้น้องหาข้อมูลมานะฮะถวายบัวเนี่ยเป็นศัพท์เฉพาะชาวสีรุ้งหมายถึงการ oral sex ที่ต้องโน้มตัวลงคล้ายท่าถวายบัว โน้มตัวลงนี้ต่อมาเกิดวิวัฒนาการทางภาษาเป็นบัวสดและบัวลูกชุบอะไรวะเนี่ย คือการใส่ถุงยางอนามัยที่อวัยวะเพศ ที่มองว่ามีรูปร่างและ texture คล้ายกับกินลูกชุบจากนี้ไปเราจะกินลูกชุบกันยังไงก็ต้อง <laughs> ลองถวายบัวกันดูนะครับผมอีกอันนึงฉันบวบ ฉันบวบนี่น่าจะแบบบวบบวบป่ะ
บวบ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 จบสัมปุย
บวบบวบบวบโอ้โหนี่พี่สรยุทธ์นวิทย์บวบ3สายพันธุ์นะฮะมีทั้งบวบเหลี่ยมบวบงูบวบหอมสั้นบวบหอมยาวอะไรคุณดูอะไรกันมาส่งมาดิส่งมาส่งมา โอ้โหทีมงานกู งงว่าพระกินบวบมันผิดยังไง คอมเมนต์มาชอบแบบอม ความหมาย เขาหมายถึงว่าอม นึกว่าบวบที่เป็นผักขอบคุณที่ชี้แจง อ่ะ โอเควันนี้โหนทวิตขอบคุณทุกการติดตามรับชมจากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเจอกันใหม่ทุกกระแสร้อนทุกประเด็นฮิตทุกประเด็นฮอตเพราะเรื่องชาวบ้านคืองานของเรากับผมบูวิศรุตนักข่าวมืออาชีพครับสวัสดีครับ ไปเยี่ย